อยากจะให้ เรียกว่าให้โอวาท ไม่ใช่ว่าแม่นดอก อนุโมทนากถาหรือสัมโมทนียกถา ความหมายก็คือ พูดเรื่อง ที่จะเป็นบุญเป็นกุศล ให้เป็นเนื้อหาสาระที่นำไป ปฏิบัติได้ วันนี้พวกเราทั้งหลาย คณะครูบาอาจารย์ นิสิตนักศึกษา หลายๆระดับ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้มาทำบุญ ในการ เปิด เทอมใหม่ ก็เลยมาทำบุญเห็นตั้ง ของที่จะบายศรีสู่ขวัญอะไรต่างๆ แล้วก็พิธีทางศาสนาก็นิมนต์พระสงฆ์ ห้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อให้เป็น สิริมงคล เราก็จะได้ ทำบุญ ก็คือให้ทาน รับศีล เจริญภาวนา แผ่เมตตา อะไรต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นการทำบุญ เพราะทำแล้ว มีความสุข ก่อนจะทำ ขณะทำก็มีความสุขทางกายด้วยทางใจด้วย วาจาก็กล่าวแต่คำที่ไพเราะสนอโสต ไม่เป็นคำเท็จ ไม่เป็นคำหยาบ ไม่เป็นคำส่อเสียด ไม่เป็นคำเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ ล้วนแต่เป็นวาจาที่เป็น สุภาษิต ก็ได้บุญจากกาย คือมานั่งมากราบมาไหว้มาจัดสถานที่มาอะไรต่างๆเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศล คือเป็นความดี เพราะฉะนั้น ทางพุทธศาสนา พูดถึงเรื่องความสุข ก็คือหนึ่งละกายิกสุข สุขทางกาย สองเจตสิกสุข สุขทางใจ มีอยู่สองเท่านั้น มีกายกับใจ คันกาย มันบ่เป็นสุข ใจมันก็เป็นทุกข์เท่านั้นละบัดนี้ ถูกฟันมือ ถูกตีหัว ถูก เสียมสับตีนหยังก็แล้วแต่ละ รถชนกันอิหยังต่างๆเนี่ย โอ้ย ขาหักแขนหัก หัวแตก อันนี้กายเป็นทุกข์ ใจก็เลยเป็นทุกข์ด้วย เพื่อนเพื่อนก็เป็นทุกข์ด้วย ญาติพี่น้องก็เป็นทุกข์ด้วย ครูบาอาจารย์ก็เป็นทุกข์ด้วย ใครรู้จัก ได้ยินข่าวก็ โอ้ย มันไปทางไหนเนาะ เป็นบาปกรรมอิหยังเนาะ มันจะมา ว่ามันกินเหล้าเมา มันเมายา มันเป็นหยัง ว่ากันไปทางอื่น เป็นทุกข์ทางกายแล้วก็เป็นทุกข์ทางใจด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเพื่อให้มีความสุขทางกาย ก็คือไม่เบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่น ไม่ไปลักเล็กขโมยน้อย ไม่ไปประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ด่าไม่ว่าใคร พูดแต่คำที่สุภาพอ่อนโยน ไพเราะสนอโส ไม่ดื่ม ไม่เสพ ไม่ดมของที่ทำให้หลงลืมสติ ครองสติไม่อยู่ บังคับสติไม่อยู่ มันขับรถกับเท่ไปทั่วเลยนะ มันบังคับบ่อยู่ ออกนอกลู่นอกทางไปหาตำผู้นั้นผู้นี้ไปจังซั่นล่ะ เห็นตัวอย่างมา มาหลายๆคน ก็เพราะว่าผิดศีลนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อที่ห้า เพิ่นเอาไว้ที่ท้ายหมู่นี่ เอาไว้ที่ห้าหมู่ คันข้อนี้เสียแล้วก็โอ้ย ข้ออื่นบ่ยังแล้ว บ่รู้จักว่าลูกไผเมียไผแล้ว บ่รู้จักว่าไผเป็นครูบาอาจารย์ เอิ้นหมู่เดียวกันหมด เออ บักนั่นอีนี่ไปทั่วแล้ว มันเมาเด้ ควบคุมสติบ่อยู่เด้ เป็นไปทั่วแล้ว จูดเหล้าเผาเบียร์เท่านั้น เคยได้ยินบ่ ขอเงินพ่อแม่ไปซื้ออันนั้นบ่ได้ มันมาแพงเถอะ เขาเท่านั้นแหละ หลายอยู่ เป็นเพราะตัวนั้น เพราะฉะนั้นคิดว่าพวกเราเนี่ยคง คงไม่มีหรอกเนาะ มีแต่นักศึกษา มีแต่ครูบาอาจารย์ มีแต่นิสิต มีแต่คนอยู่ในวัยกำลังศึกษาเล่าเรียน แต่งตัวขึ้นก็มีแต่ผู้งามๆ แต่ผู้หล่อๆเท่านั้น โอ้ย จะเป็นจั่งได้เนาะ เพราะนั้นวันนี้เราได้มาร่วมพิธีทำบุญ ต่อไปอันนี้ยังนี่ สุขวัญเด่น เออ เออ ขวัญมาให้กัน มีพิธีทางพราหมณ์อีก อันนี้พิธีทางพุทธแล้ว ไม่ได้ว่าต่อไป มีแต่แนวเป็นของดีหมด แนวเป็นกำลังใจ เพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นพาเฮ็ดน้ำเพิ่น มีหยังอะไรก็ตั้งใจให้ในนั้นในนี้ ค่ายมันมีหยังแหน่ หยังหยัง มีคำบอกคำว่าอีก เพิ่นพาเฮ็ด บ่เฮ็ด อันนี้ก็บ่มี อันนี้ก็บ่มี ก็ว่าไป
ดื่มน้ำกัน
ก็ ก็เป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม รักษาไว้ จรรโลงไว้ รักษาไว้ เราบางทีอาจจะไปเห็นพิธีอื่น อาจจะแตกต่างนี้ไปนิดหน่อย บางทีก็มีต้องมาจับไมค์อธิบายขยายความอะไรต่างๆ ว่าใครจะทำอะไรอย่างไร เยี่ยมยอดดีงาม
มี
เพราะฉะนั้นวันนี้ทางวัดเทพบูรณารามมีอาตมาเป็นประธานก็
อยู่ยืมกันแน่
เรียกว่าได้รับเกียรติจากทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคณะ วิศวกรรมศาสตร์ได้ อาราธนาหรือนิมนต์ให้มาร่วมพิธีถือว่ารับเกียรติอย่างยิ่งจึงขอขอบคุณ อนุโมทนาสาธุการหากว่าเราทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนาที่ตั้งไว้นั้นจงพลันสำเร็จแก่ทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ เราได้รับพรดอกยา